เอาละครับท่านผู้ชมครับเรานำท่านผู้ชมกลับเข้าสู่รายการ The Champion มวยไทยตัดเชือกช่วงสำคัญแล้วนะครับที่ทุกคนรอคอยนะครับนี่คือคู่เอกของรายการครับในการชิงเข็มขัด The Champion มวยไทยตัดเชือก สัปดาห์นี้นะท่านผู้ชมครับถือว่ามวยคู่นี้นั้นเป็นมวยใต้เจอกันเองครับและที่สำคัญเป็นมวย fighter ด้วยกันทั้งคู่นะครับพบกับเขาเลยดีกว่านะครับในรุ่น ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัมนักชกมุมน้ำเงินคนนี้น็อกแบทแมนมาในยกที่สองในรอบรองชนะเลิศนะครับมาจากจังหวัดพัทลุงครับต้อนรับรถถังจิตรเมืองนนท์ พ่อแม่พี่น้องครับปรบมือดังๆให้กับรถถังจิตรเมืองนนท์อีกครั้งหนึ่งนะครับในวัย สิบแปด ปีนี่เป็นมวย fighter นะครับฉายาจอมชนแดนใต้มาจากจังหวัดพัทลุง นี่แหละครับน็อกแบทแมนมาในยกที่สองครับดุมากคนนี้ และแน่นอนท่านผู้ชมครับวันนี้คู่ชกของเขานะครับมาจากภาคใต้เช่นเดียวกันครับในวัยที่ต้องบอกว่าอายุมากกว่านะครับ ยี่สิบหก ปีนะครับจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับนักชกมุมแดงของเราเพชรพระกาฬ ก.กลั่นบุศย์ เขาบอกแล้วนะครับว่าเขาขอสู้ขาดใจแล้วนะครับมาเพื่อเข็มขัด the champion มวยไทยตัดเชือก ฉายาของเขาคือพยัคฆ์เมืองกาญจาจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับนี่คือเพชรพระกาฬ ก.กลั่นบุศย์ และนี่คือคู่ชิง champion นะครับ the champion มวยไทยตัดเชือกครับส่งหน้าที่ให้กับผู้บรรยายเลยครับ
เวลาแห่งความระทึกใจที่แฟนมวยรอคอยนั้นเดินทางมาถึงแล้วนะครับสำหรับคู่ชิง the champion มวยไทยตัดเชือกครั้งที่ ยี่สิบสาม นะครับประจำวันเสาร์ที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับฝ่ายแดงนั้นเพชรประการกกลั่นบุตรนะครับฝ่ายน้ำเงินนั้นรถถังจิตรเมืองนนท์ครับ จอมชนแดนใต้กับพยัคฆ์เมืองกาญครับ
ถ้ายังจำกันได้เนี่ยเพชรประการนี่สมัยก่อนก็ชกออกตู้อยู่เป็นประจำครับเคยไปโชว์สังเวียนเคยไปโชว์ฝีมือในเวทีใหญ่อย่างลุมพินีหรือราชดำเนินมาแล้วครับในชื่อของเอกวายุมกรุงเทพชลบุรี มาเจอกับรถถังถือว่าชื่อชั้นได้กันเลยนะครับตอนนี้
เอาละครับพยายามจะเปลี่ยนเลยครับ รถถังพยายามจะเจาะล่างก่อนครับ
เอาเดินเข้ามา
อ่าดูสุขุมเหลือเกินครับรถถัง
โอ้ยรถถังต่อยลำตัว โอ้เพชรประการการต้องลงต่ำครับตอนนี้ หมวกกันน็อกต้องลงมากดบังท้องด้วยครับ รถถังจีบจิกเข้าไปที่ลำตัว
โอ้โหนี่ครับพยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัวของเพชรประการก่อนเลยครับรถถัง มีหมัดมีศอกสลับ อ่าเพชรประการพยายามจะเจาะล่างครับ
รถถังนี่เปิดเกมถีบจิกเข้าไปที่บริเวณหน้าท้องนี่โดนย้ำๆเข้าไปหนักๆนี่มันจุกได้ครับ ดูครับถีบย้ำเข้าไปหน้าท้องอีกที
พยายามจะเจาะล่าง
ประการไม่สนแล้วเดินชนเลยครับ
เล่นงานบนครับระวังบนเจอล่างนะครับ
รถถังนี่นัดแรกนี่มาเดินชนตลอดแล้วนี่มันเจอเพชรประการนี่ต้องต้องถอยเหมือนกัน
โอ้โห อ่า ต้องกันเชียงหนีแต่หนีนี่หนีที่ออกอาวุธนะครับ
ครับ
รถถังเลือกเลยครับดูครับโอ้ยวางซ้ายสวย
ซ้ายสวย เพชรประการจิ้มขวาบนโอ้ยรถถังปักศอกขวาศอกซ้ายของเอกวายุ
อ่า
ลัดเตเต้ ถึงแม้ว่าทั้งคู่นี่แบบบอกว่าอาจจะได้โบนัสมาแล้วในรอบแรกแต่ว่า แต่ว่ายังได้มีสิทธิ์ยังลุ้นได้อีกนะถ้าเดือดอีกได้อีกนะครับ
อ้าวเพชรประการนั้นเป็นฝ่ายเปิดเปิดเกมด้วยซ้ายโอ้นี่ครับศอกขวาของ มาแล้วครับศอกซ้ายศอกขวาของเพชรประการอ่า
รถถังซ้ายเพชรประการโยนทางขวา
รถถัง
ดันขึ้นมารถถังพยายามงัดมาทำการตบฮุกซ้ายเตะขวาเจาะยางเพชรประการว่าไงรถถังต่อยขวาตบฮุกซ้าย
อ่าโอ้เอาเลยครับโอ้ย
เพชรประการบวกศอกกลับ
โอ้ยมีศอกกลับเลยครับเพชรประการดูครับโอ้ย อ่ารอบแรกนั้นคว้าไปแล้วนะครับซุปเปอร์โบนัส
รถถัง เห็นครับเอาเป็นการจะต่อยขวาต่อยฮุกซ้ายศอกซ้ายย้ำเงียงปลาขึ้นมา
อ้าวคู่นี้ใครชนะนั้นรับห้าหมื่นนะครับผู้แพ้รับสามหมื่น
โอ้เหนืออื่นใดคือเข็มขัดของ the champion มวยไทยตัดเชือกนี่ใครๆก็อยากจะได้ไปคาดเอวโอ้ยรถถังต่อยลำตัวได้ดีครับ เพชรประการต้องลดการ์ดลงมาปิดลำตัวเจอเอารถถังเตะซ้ายแล้วกันบวกศอกขวาเลย
ก็สวนอยู่เหมือนกันกับเพชรประการ จังหวะที่รถถังหลวมนะครับดูครับแม่ อ้าวนี่ครับหลวมบริเวณลำตัวเหมือนกันแล้วลึกบน ขวาบนซ้ายล่างครับเพชรประการ
อ่าเป็นการตบฮุกซ้ายบ้างรถถังไม่สนครับท้าดวลชวนแรกอย่างเดียวครับ
โอ้ยมาแล้วครับ
ดูครับ เอาลำตัวบ้างเป็นการศอกซ้าย
โอ
รถ้ถังครับแกบ้าครับตอนนี้
ยดูครับ อ่า พยายามจะเก็บเพชรประการครับดูครับมีลูกขู่ด้วยครับโอ
หม้ดยกครับหมดยกโอ้มันแล้วครับ
ย
กลับมาที่ดูครับดู ดูที่มุมของเพชรพระกาฬ ก.กลั่นบุศย์ครับนี่ ดูสัวดูชื่อดูชั้นเนี่ยดูทางทางด้านของรถถังครับ
อ่า โอ้รถถังนี่ต้องยอมรับเลยนะครับว่าต่อยเอาใจแฟนมวย
ใช่ครับนั่น
แล้วดูครับโอ้ย
ดูครับเรียกเสียงเชียร์ขอเสียงเชียร์ขอแรงใจ
อ้าวแล้วโอ้ยนี่ครับศอก
ช่วย คือ
ศอกซ้าย
ฉวยโอกาสเอาคนดูเอาผู้ชมเป็นเป็นพวกครับว่างั้นก่อน
อ่า จังหวะงัดศอกซ้ายขึ้นนี่เจอศอกซ้ายของเพชรพระกาฬเหมือนกันโอ้ดูครับ อ่านี่ครับ ในเวทียังมีอย่างนี้ให้ดูนะครับโอ้ยพักสายตากันบ้างครับครับดูของดุดุมันๆแล้วก็มาดูของสวยงามกันบ้าง
ยก ไม่ทัน
โอ้เอายกที่สองครับใครจะเป็นแชมป์เดี๋ยวก็รู้ครับโอ้
ต้องดูบนเวทีก่อนครับเพชรประการเดิน เพชรประการจับใน ขวาตีครับรถถังก็ตีด้วย เพชรประการเคลื่อนขวาเกี่ยวครับแม่รถถังตัดล่างล้มไป
ยังคงเดินต่อครับเพชรประการอ่านี่ครับศอกซ้าย งัดออกมาใช้ทุกอย่างเลยครับอาวุธของเพชรประการ
โอ้ศอกขวาเพชรประการบ้างจับในแล้วตี รถถังจับแล้วหักเททิ้ง
โอ้แต่แข็งแรงจริงๆครับรถถัง อ้าว
ซ้อมอยู่ค่ายจิตเมืองนนท์การันตีด้วยความแข็งแกร่งอยู่แล้ว
เพชรประการพยายามจะเบียด
แข้งขวา
นี่ครับจังหวะเบียดมาหลวมนี่เจอเลยครับ ระบบป้องกันตัวของเพชรประการนั้นยังดีอยู่ครับ
ศอกซ้ายยัดเข้าไปครับ รถถังว่าไงเพชรประการแทงซ้ายศอกขวา รถถังยังไม่สนครับเดินชนไปเรื่อยครับตอนนี้เอาเกี่ยวแล้วเตะซ้ายขาไว้ด้วย
โอ้ จังหวะเกี่ยวและคืนของรถถังนี่สวยงามจริงๆครับ
เตะเอาไว้เข้าตาแม่ยายกรรมการกันเลยครับอย่างนี้
แต่ไอ้เห็นเลยครับโอ้ฮุกซ้ายบริเวณลำตัวแล้วมีศอกซ้าย
ศอก ศอกขวาของเพชรประการบ้าง รถถังเตะซ้ายขาไว้ศอกขวาของเพชรประการศอกซ้ายเพชรประการ
มาแล้วครับเพชรประการ ประเภทเครื่องดีเซล
งัดศอกครับผลักนิดเดียวครับชิงเหลี่ยมผลักนิดเดียวเพชรประการหงายท้องตึง ออกขวาที ถีบซ้ายถีบซ้าย
โอ้ทีเหมือนทีกระสอบโอ้ยนี่ครับเพชรประการ
และพุ่งเข้าต่อยเลยครับ
ฮุกซ้ายของเพชรประการอันตรายครับบริเวณลำตัวซ้ายหน้าแล้วมีศอกขวาสลับล่างมาเป็นชุด
ต้องฮุกซ้ายทีแทงขวา โอ้ยรถถังเพชรประการศอกขวาศอกขวาโดนตัดล่าง
อ้าว ปักหลักแรกเลยครับ
โอ้ยรถถังต่อยซ้ายลำตัวสวย โอ้ยขวาคอโหนไว้
ประการนี้เดินต่อโอ้ยเจอแข้งซ้ายของรถถังรถถังขยับ
ยกมา ไม่ได้หนีไปไหนวางแข้งซ้ายเอาไว้เกี่ยวแล้ววางแข้งซ้าย
โอ้ วางเอาไว้ในกายเธอโอ้ย
โอ้ยตบขวาเตะขวา เอ้พลิกขวาอีกทีตัดล่างอีกทีโอ้ยชุดนี้
นี่
โอ้โหมาเป็นสูตรผูกไทยใส่นักเวทมาเลยครับ
โชว์เลยครับอ่าโชว์ให้เห็นเลย นี่ครับขยับจะถีบแล้วมีแย็บ
บอกใครว่าผมถอย
อ้าวโชว์ให้เห็นครับ
ตบขวาอีกทีเลือกเลยครับตอนนี้รถถังเพชรประการพยายามจะพุ่งเข้าตบฮุกซ้าย ไม่ถึงครับโดนแข้งขวา
อ้าว โดนต่อโดนรถถังจะอยู่นิ่งๆจะอยู่ได้หรือเปล่าในขณะที่เพชรประการนั้นตอนนี้ต้องบอกว่าโดนเยอะแต่ยังยืนหยัดอยู่ได้ครับ
อาจจะโคลงเคลงไปหน่อย แต่ว่ายังสู้อยู่แข้งขวา รถถังพยายามจะปะทะเพชรประการแข้งซ้ายอย่าลืมว่าเพชรประการเป็นพวกดีเซล
อ้าวสนุกนะครับ
มาชมคู่ชิงชนะเลิศ the Champion มวยไทยตัดเชือกในพิกัด ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัมแชมป์แรกของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ นี่คือรถถังจิตรเมืองนนท์ทางด้านมุมน้ำเงิน กับเพชรประการกอกันบุตรทางด้านมุมแดงครับ ดูจังหวะแข้งของรถถังเพชรประการพยายามจะเดินเข้าไปแต่ว่ารถถังนี่เลือกเลยครับ มีช่วงกลางยกนี่แม่ฉายไปใส่สูตรผูกไทย
อ่า
อืม
นี่คือบรรยากาศสดๆใน Max Stadium ครับ อ่ะ
สาวๆจาก สาธารณรัฐประชาชนจีนเนี่ยวันนี้มาเชียร์ด้วย
สามนาทีที่เหลือครับจะเป็นสามนาทีของใครเดี๋ยวจับตาดูครับแชมป์จะ
ที่สำคัญ
อยู่กับใครครับ
ที่สำคัญจะเป็นสามนาทีสุดท้ายหรือเปล่า
อ้าว
อ้าวขวาไป รถถังตัดล่างตัดลงไปลงไปจนได้เป็นประการ การเดินรถถังทีซ้ายแข้งขวา เป็นการแข้งซ้ายโดนตัดล่างล้มลงไปอีก
โอ้ ครบเครื่องจริงๆครับรถถังดูครับ
เป็นการพยายามจะเดินเข้ามา ใหญ่เหลือเกินแข้งขวารถถัง แข้งซ้ายบ้างเป็นการขึ้นขวา
พยายามจะเกาะในครับอาวุธที่ตัวเองถนัดครับเพชรประกาศ เบียดเข้าไป
แม่มัน มันเหลือเชื่อตรงที่ว่าแหมทั้งคู่เนี่ยทั้งรอบแรกทั้งรอบนี้เนี่ย ต่างฝ่ายต่างเล่นดวลศอกกับคู่ต่อสู้มาตลอดแต่ไม่มีใครแตกเลย
อ้าวยังเหนียวยังเหนียวขยับเข้าไปเพชรประกาศ
โอ้ยแทงขวาครับรถถัง ตัดล่างอีกตัดล่างอีกซ้ำ ซ้ายโอ้ยเป็นการตบฮุกซ้ายเต็มปากครับเหลียปากแผลบเลยรถถัง
เพชรประกาศพยายามจะเบียดเจอถีบเจอถีบโอ้ย พุ่งเข้าใส่เลยครับเพชรประกาศ
ครับมีลูกหมุนตวัดหมัดด้วยครับนี่เอาศอกกลับอีกที
โอ้ย อ่าศอกกลับสวยเลยครับดอกนี้
แต่ยังไม่ดีพอที่จะส่งร่างรถถังลงไปนอน
อ่า
นี่ครับมียักษ์เงียงตาขึ้นมาศอกขวา แล้วจะเล่นอาวุธสั้นครับเพชรประการ นี่
ล็อกใน รถถังก็ไม่หนีเลยครับปักหลักอยู่กลางเวที
ซ้ายขึ้นมา
เพชรประการเบียดเข้าไปอีก
โอ้ยอยากจะตวัดหมัดเหมือนกันเพชรประการ เจอฮุกขวาของ รถถังฮุกซ้ายด้วยเพชรประการฮุกขวา
รถถังนั้นเลือกเลยครับดูครับโอ้ยสายตาเหลี่ยมมวยนี่ต้องยอมรับเลยครับว่ายอดเยี่ยมจริงๆครับ
เพชรประการนั้นดูเหมือนว่าจะรีบไปหน่อยครับตอนนี้พยายามจะเร่งเกม เร่งมากจะกลายเป็นลนลามไปเองหรือเปล่าครับเพชรประการ โอ้ยเจอแข้งขวาเพชรประการต้องฮุกซ้าย
พยายามเต็มที่เลยครับเพชรประการดูครับโอ้ย พยายามจะสอกกลับเหมือนกันครับรถถัง
ไม่ได้ให้เพชรประการโชว์คนเดียว
ขยับเข้ามา
ซ้ายเพชรประการต่อย รถถังไล่แขนไว้เพชรประการศอกขวารถถังปักศอกขวา ตามศอกขวาอีกที โอ้เพชรประการฮุกขวาไม่ถึงครับ
โอ้ พยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาเหมือนกันครับเพชรประการแม่
สายตาดีเหลือเกินครับรถถัง
สายนั้นทำลายจังหวะของเพชรประการ ดูครับขยับมาเจอทีบ แล้วเกี่ยขาหน้าแม่
โอ้
ครบเครื่องจริงๆครับ
ดักถีบซ้ายไว้ครับคุ้มแล้วครับปิดเกมแล้วครับรถถัง เดินออกด้านข้าง เดินฮุกซ้าย พยายามจะศอกซ้ายแต่ก็ถือว่าเพชรประการเนี่ยพยายามแล้วนะพยายามเต็มที่
ดูครับ โอ้ยเรื่องของหัวจิตหัวใจนี่เกินร้อยจริงๆครับพยายามจะงัดศอกขวาโอ้ย
หมดยกสุดท้ายครับ
อ่าเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ
น้ำเงินหรือแดงครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวลุ้นกันนะครับ
เรามาดูภาพช้าๆกันก่อนครับนี่ครับขยับมา แล้วโอ้ยนี่ครับศอกกลับสวยจริงๆครับ สมบูรณ์แบบแต่ รถถังก็ทนจริงๆครับ พยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาแต่รถถังนั้นสายตาดีแล้วโอ้โหนี่ครับฤาษีบทยา มีให้เห็นนะครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับและนี่คือคู่เอกของรายการในการชิงเข็มขัด The Champion มวยไทยตัดเชือกครับปรบมือให้กับเขาทั้งสองคนด้วยครับ ก่อนที่ผมจะประกาศนะครับว่า champion ของเราสัปดาห์นี้คือใครลุ้นกันก่อนนะครับว่าโบนัสแตกหรือไม่ครับ นักชกมุมแดงนะครับได้โบนัส ห้าพัน บาทครับเพชรพระกาฬ ก.กลั่นบุศย์นั่นเองครับปรบมือด้วยครับ เอาล่ะพ่อแม่พี่น้องครับถึงช่วงเวลาสำคัญแล้วนะครับผลการให้คะแนนจากคณะกรรมการหลังจากผ่านไปสามยก ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับและผู้ชนะในสัปดาห์นี้และคว้าเข็มขัด The Champion มวยไทยตัดเชือกได้แก่นักชกจากมุม มุมน้ำเงิน รถถัง จิตรเมืองนนท์ champion ของเราในสัปดาห์นี้กันในวัย สิบแปด ปีฉายาจอมชนแดนใต้นั่นเองนะครับ แสดงความยินดีด้วยครับและช่วงท้ายรายการนะครับเรียนเชิญคุณผลพรามขาวและคุณชนาทิพย์อินอุดมครับทั้งสองท่านนั้นเป็นรองนายสนามมวย max มวยไทยสเตเดียม pattaya และวันนี้ครับเราได้รับเกียรติจากพลตำรวจตรีกมลสันติกลั่นบุตรท่านเป็นอดีตผู้บังคับผู้บังคับการจังหวัดกาญจนบุรีครับวันนี้ขึ้นคาดเข็มขัดให้ champion ของเราครับ เอาละครับช่วงนี้นะครับเรียนเชิญคุณผลพรามขาวครับรองนายสนาม max มวยไทยสเตเดียมมอบเงินรางวัล สามหมื่น บาทให้กับรองแชมป์ของเราเพชรพระกาฬ ก.กลั่นบุศย์ ปรบมือด้วยครับ และต่อไปนะครับเรียนเชิญคุณชนาทิพย์อินอุดมรองนายสนามมวย max มวยไทยสเตเดียม pattaya มอบเงินรางวัล ห้าหมื่น บาทให้กับ champion ของเรา กองเชียร์เยอะเลยนะครับและวินาทีแห่งเกียรติยศ มาแล้วนะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากพลตำรวจตรีกมลสันติกลั่นบุตรอดีตผู้บังคับการจังหวัดกาญจนบุรีคาดเข็มขัด champion นะครับรถถัง จิตรเมืองนนท์ นี่คือจอมชนแดนใต้ครับจากจังหวัดพัทลุงในวัย สิบแปด ปีเท่านั้นเองครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับในการถ่ายทอดสดครับขอบคุณผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดูแลรูปร่างสลิกและเซรั่มบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะรีไวช็อปทันทีส่งฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโทร หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่ง ครับความมันแบบนี้นะครับพบกันได้ทุกวันเสาร์ครับเวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีกับรายการ The Champion มวยไทยตัดเชือกนะครับวันนี้ผมจูนยนต์การหมดหน้าที่แล้วครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ